หากจะถามว่าหลวงปู่สวงนั้นคือใคร คงตอบแบบตรงๆว่า จริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงปู่สวงคือใคร มีพ่อแม่คือใคร ชื่ออะไรกันแน่ ออกบวชกับใคร มีอายุเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้แน่ชัด รู้แต่ว่าท่านเป็นชาวเขมรกัมพูชา รูปร่างสูงโปร่ง ผอมบาง มีพฤติกรรมแปลกที่ไม่อาจเข้าใจได้ สิ่งที่สำคัญคือท่านมีอายุยืนนานมาก เห็นกันมาชั่วลูกชั่วหลาน จนไม่มีใครบอกได้ว่า ท่านอายุเท่าใดแล้ว นับได้ว่าท่านเป็นพระชราที่ค่อนข้างลึกลับ ท่านทำตัวลึกลับอยู่ตลอดเวลา วัดก็ไม่มีอยู่ ค่ำไหนก็นอนที่นั่น มีพฤติกรรมเหมือนเซียน ผู้วิเศษหรือฤาษีที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ทางพระเรียกว่าเป็นผู้อยู่เหนือสมมุติหรือผู้พ้นโลก แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ก็คือหลวงปู่ไม่มีการสะสมสิ่งใดๆเลย ได้มาก็เผาหมด แจกหมด และไปเรื่อยๆไม่ยึดติดกับสถานที่ มีผู้ยืนยันว่าตนเห็นหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นมีพระเถระสำคัญอยู่หลายท่าน ทั้งที่มรณภาพลงไปแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ พระเถระเหล่านั้นได้แก่ หลวงพ่อสร้อย วัดเลียบราชบำรุง หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่เจียม วัดกมอล หลวงปู่ฤทธิ์ รัตนโชโต หลวงปู่โป๊ะ วัดบ้านบิง และอีกหลายต่อหลายท่านที่เป็นประจักษ์พยานว่า ตนได้เห็นหลวงปู่สวงมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบบ้าง เก้าขวบบ้าง บางท่านเป็นพระมาจากฝั่งเขมร บางท่านก็อยู่ศรีสะเกษ กล่าวตรงกันว่าเห็นเมื่ออายุเจ็ดขวบอย่างไรมาบัดนี้ ตนเองอายุเจ็ดสิบปีถึงแปดสิบปีแล้ว หลวงปู่สวงท่านก็ยังคงสภาพเหมือนเดิม มีแต่ตัวเองที่แก่ตัวลงไปทุกวัน